เจอกันอีกแล้วครับ Vios สีขาวครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนครับ ผมไปเปลี่ยนผมใส่ของ Bosch มานะครับ Bosch โอ้โห ไม่ง่ายนะครับ ใครไม่เคยเปลี่ยนนี่แม่งโง่เลยนะ เหมือนง่ายมากเลยคือ มันง้างไม่ออกคุณดูดิ เนี่ยมันมันไม่ได้เนี่ยมันติดเอาออกไม่ได้เลย โอ้โหผมนั่งงมอยู่ตั้งนานทำไง เอาเว้ยดูไม่เห็นมีของใครเลย ง่ายมากเลยครับ คุณดูเลย เดี๋ยวผมบอกให้ เห็นตรงที่หนีบนี่ไหม ตรงหัวมันเนี่ย ตรงนี้เลย นี่ บีบตัวนี้ขึ้นก่อนเลย ปุ๊ก เอาตรงนี้ขึ้นก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู โอ้ผมโง่อยู่ตั้งนานนี่ครับ แล้วอย่างนี้ใช่ไหม คุณจับบีบนี่ก่อนเลย บีบหัวนี่ปึ๊บ ให้มันหลุดออกมา อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะเอาดูนี่ก็ได้อ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมง้างมันออกมาก่อน ปึ๊บ ผมไปอยู่นู่นละไกลเชียว อ่ะเห็นไหมเลย เออ เอาบีบนี่เลย บีบตรงนี้ให้มันหลุดออกมานะครับ นี่ ใครทำไม่เป็นบีบไอ้อันนี้ออกมาก่อนเลย แล้วแค่นั้นมันก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย ปึ๊บ หลุดแล้วครับ โอ้โห ผมโง่อยู่ตั้งนานครับ นี่ครับ เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนของ Bosch นะครับ โหยากที่เป้งเลย นี่ครับ ตรงนี้ครับมันจะมี ให้เราบีบนะครับ เห็นไหมมันจะปิดลงไปแก๊บเงี้ย โอ้โห เราก็โง่เลยกว่าจะเปิดตั้งนาน บีบนี่ออกมาให้ได้ครับ อึ๊บ ถ่ายเอง จับเอง รัวเองฮึบนี่หลุดก็ดึงออกมาธรรมดาเลยครับ ง่ายมากโห แต่สภาพมันเก่าแล้วครับ ที่เหลือก็ใส่ง่ายๆเหมือนกัน โอเค ใส่ไม่น่ามีปัญหาอะไร เหมือนกัน สวัสดีครับ ขาวครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนครับ ลองดูดิหู ค่าไม่ได้ครับ